สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประกาศผลแล้วนางงามจักรวาลปีนี้แอนเดรียเมซานางงามเม็กซิโกเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมตามเวลาในประเทศไทยอแมนด้า ชาลิสา ออฟดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ขึ้นเวทีชิงมงที่สาม มิสยูนิเวิร์สให้ประเทศไทยต่อจากปุ๊ก อาภัสราหงสกุลและปุ๋ย ภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกบนเวทีประกวดนางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ หกสิบเก้าแต่หยุดที่รอบ สิบ คนสุดท้ายสาวงาม ห้า คนสุดท้ายได้แก่เม็กซิโก อินเดีย บราซิล โดมินิกัน และเปรู เข้าสู่รอบการตอบคำถามกรรมการ และรอบกล่าวสุนทรพจน์สั้น ตามหัวข้อที่จับฉลากได้ จากนั้นกรรมการจึงตัดสินผู้ครองมงกุฎและรองสี่อันดับ ผู้คว้ารองอันดับสี่ได้แก่โดมินิกันรีพับลิก รองอันดับสามได้แก่อินเดีย รองอันดับสองได้แก่เปรู โดยเหลือนางงามบราซิล และนางงามเม็กซิโกรอลุ้นมงจากนั้นพิธีกรได้ประกาศผลผู้ที่คว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ได้แก่ แอนเดรียเมซา นางงามเม็กซิโก นางงามตัวเก่งที่ได้รับเสียงเชียร์มากเป็นพิเศษ ขณะที่นางงามบราซิล รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไป แอนเดรียเมซา นางงามเม็กซิโก ตอบคำถามในรอบ ห้า คนสุดท้าย ที่ถามว่าถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศจะรับมือกับโควิดอย่างไร เธอบอกว่าฉันเชื่อว่าไม่มีทางที่จะสมบูรณ์ที่จะรับมือ แต่ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันจะทำคือการล็อกดาวน์ก่อนที่ทุกอย่างจะใหญ่ขึ้นขนาดนี้ เพราะเราสูญเสียคนไปมาก เราต้องดูแลคนของเราตั้งแต่เริ่ม ส่วนในรอบกล่าวถ้อยแถลงสั้นๆ ตามหัวข้อที่จับฉลาก นางงามเม็กซิโกได้หัวข้อ การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานความงาม หญิงสาวกล่าวเป็นภาษาสเปน ที่มีล่ามแปลว่า เราอยู่ในสังคมที่ล้ำหน้าไปยิ่งกว่าก้าวหน้า เมื่อเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าในฐานะเป็นสังคมหนึ่ง เรามักจะก้าวไปด้วยทัศนคติทั่วไปของกลุ่มสังคม ทุกวันนี้ความงามไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็น สำหรับฉัน รัศมีของความงามไม่ได้อยู่เพียงแค่อารมณ์ความรู้สึก แต่อยู่ในหัวจิตหัวใจ วิธีที่เราจะปฏิบัติต่อกัน ฉะนั้นอย่าให้ใครมาบอกคุณว่าคุณไม่มีคุณค่าทีเดียว แอนเดรียเมซาวัย ยี่สิบหก ปี จบวิศวกรรมด้านซอฟต์แวร์ เป็นตัวเก่งในการประกวดนี้ตั้งแต่เริ่มต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ